ายแล้วด้วยค่ะ
อ่า มีเวลาไหนบ้างใช่ไหมที่ทุกข์
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ เด็กคนหนึ่ง ไม่ต้องเด็กก็ได้ใครก็ตามทีจู่ๆขาหายไปสองข้างไม่มีเวลาทุกข์เลยเหรอ
<laughs> ก็ทำตัวให้ไม่ทุกข์สิคะ
อืมทำตัวให้ไม่ทุกข์
ใช่
อืม
มันขึ้นอยู่กับตัวเองด้วย บางคนก็คิดว่าเอ่อคนเราจะเอ่อได้กำลังใจ เอ่อจากคนอื่นจะทำให้เราเนี่ยดีขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยกำลังใจจากคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยเสมอไป
ครับ
ถ้าเราไม่มีกำลังใจให้ตัวเองแล้ว คนอื่นเขาจะมาช่วยเราได้ยังไง เราก็ต้องมีกำลังใจให้กับตัวเองก่อนก่อนที่คนอื่นเขาจะมาช่วยเราอะค่ะ
อืม ครับ คือถ้าเป็นผมหรือเป็นใครก็ตามเนี่ย ป่านนี้อาจจะต้องบอกว่าเราไม่น่าไปสิงคโปร์เลยไปเรียนคอร์สพิเศษใช่ไหมฮะซัมเมอร์ เราไม่น่าอย่างงู้นเราไม่น่าอย่างนี้เราไม่น่าอย่างนั้นเราไม่น่าอย่างนี้เลยจะต้องนอนคิดอยู่ตลอดเวลาแน่ๆแต่น้องธันเป็นยังไงหลังจากเกิดเหตุซึ่งตอนเกิดเหตุเห็นเลยว่าขาตัวเองถูกรถไฟฟ้าทับ เห็นเลย
เห็นเลย
ตอนนั้นเป็นยังไง
ก็ตอนแรกก็รู้สึกตกใจนิดนึงเพราะว่าเอ่อที่โรงเรียนเราก็คิดว่าเราจะไปโรงเรียนยังไงเราจะบอกพ่อกับแม่ยังไงแล้วก็เอ่อเราก็รู้อยู่แล้วว่าโรงเรียนของเรามันเป็นระบบเหมือนคล้ายๆกับมหาลัยที่ต้องเดินเรียน
อืม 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 อืม
เราก็คิดแล้วเราก็เกิดความรู้สึกแบบ แบบคิดอะไรไม่ออกแบบชาแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าเอ่อรู้ว่าแบบเรียนสายวิทย์มาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีบช่วยเหลือตัวเองเราอาจจะเสียชีวิตได้ขนาดนั้นเพราะว่าเลือดมันก็แบบไหลออกมาเยอะมาก
อืม อืม เออ
ใช่ฉันก็เลยแบบเอ่อหาช่องทางที่จะเอ่อช่วยเหลือตัวเองก่อนโดยการเรียกเขา
อืม
เรียกเอ่อเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ใต้รถไฟ
อืม
แต่แบบเขามามาช้าก็เลยแบบเรียกตะโกนใช่ค่ะ
อืมตะโกนว่าตอนนั้นพูดภาษาอังกฤษ
ใช่ help me help me
เฮลมีตะโกนเลย
ตะโกน
ตอนนั้นเลือดเต็มเลยนะ
เลือดเต็มที่หน้าก็เต็ม
เห็นขาตัวเองร่องร่องแร่งอยู่เลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออ ยังตะโกนเรียกตะโกนเรียกและโทรศัพท์หาเพื่อนอย่างที่ว่า
ใช่โทรศัพท์หากาเดียนด้วย
อืม
เพราะว่าโทรศัพท์มันอยู่ที่กระเป๋าใส่ที่กระเป๋ากางเกง
เออ ดึงขึ้นมาพยายามจะโทรศัพท์
ใช่ดึงขึ้นมาก็โทรศัพท์
อ่า แต่ขาเนี่ยร่องแร่งอยู่สองข้าง
ใช่
อืมถึงขนาดพอเขาช่วยขึ้นมาปุ๊บตอนที่ใส่ในเหมือนกับในเตียงหรืออะไรยังไงที่จะเข็นไปโรงพยาบาลเนี่ยขามาอยู่ข้างหน้าอย่างนั้นเลยนะ
<laughs> มันมันพาดชนมาที่ข้างหน้า
ใช่ไหม
ใช่
คือคนปกติขามันจะไม่มาอยู่อย่างนี้หรอกแต่ว่ามันห้อยอย่างนั้น
ใช่ ใช่
ตอนนั้นรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วใช่ไหมว่าถูกตัดขา
รู้รู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก
ไม่ต้องบอกให้ใครมาบอก
ตัดขาแน่ๆรู้ตั้งแต่ตอนนั้นละ
ใช่ค่ะ
ร้องไห้บ้างไหม
ก็ มันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมันคงไม่มีเวลาไปคิดเรื่องนั้นใช่
อืม
ถ้าสมมุติเราเสียใจฟูมฟายจิตใจของเรามันก็จะ เอ่อทำให้เราไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้
อืม อืม นาทีที่เห็นขาตัวเองอย่างนั้นเห็นเลือดอย่างนั้นกลัวคือกลัวกลัวเสียชีวิตถ้าไม่ทำอะไรต่อ
ใช่
แต่เรื่องขาเนี่ย ก็มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ก็ไปแก้ไขอะไรไม่ได้
อืม
ยังไงเอ่อในโลกของเราก็ยังคงมีสิ่งที่ทดแทนอยู่
อืม
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะแบบ มาทดแทนขาเราได้
เพราะฉะนั้นแหมนี่เป็นตัวอย่างท่านผู้ชมฮะ